สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ววันนี้เราจะมารีวิวจากผู้ใช้จริงนะคะ อันนี้อาจจะดูว่าฉันเพิ่งสระผมมานะทุกคน ไม่ต้องสนใจ แต่เดนอันนี้คืออะไรเอ่ย ดูจากภาพนะคะ ก็คือ แผ่นแปะแก้ร้อนในนะทุกคน คืออันเนี้ยมันมีอยู่ 12 ชิ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,100 เยนเนาะ ก็ถือว่าก็ถูกอยู่นะ มั้งน่าจะถูกแหละ เพราะว่าอันอื่นๆที่ซนดูมาที่เขาขายในร้านขายยาใกล้บ้านซนอะนะ มันมีอันนึงประมาณ 1,600 1,700เนี่ยแหละ แล้วซนก็นั่งคิดแล้วคิดอีกว่าเอาอันไหนดีนะ คือเราขี้เกียจที่จะแบบว่า บีบอะเป็นหลอดบีบแล้วก็ทาใช่ปะมันขี้เกียจอะแต่ความเป็นจริงถ้าเราเอาแก้แบบชาวบ้านอะแล้วก็ กรอก กลวกไหมกลวกน้ำเกลือนะคะ ก็แบบว่า ฆ่าเชื้อไปในตัวก็ได้ไง แต่เราไม่ได้ทำแบบนั้นเรา เป็นแผ่นแบบนี้นะทุกคน แล้วมันดีตรงที่ว่าอันเนี้ยมันแบบมันเป็นชิ้นต่อชิ้นนะมันพกพาง่าย คือถ้าเราต้องการเนี่ยเราก็ฉีกทีละชิ้นแล้วก็แปะไป ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยแปะ2ครั้งนะคะ เขาให้เราแปะ2ครั้ง แต่เขาก็ไม่ได้ระบุนะว่าแบบต้องเว้นช่วงขนาดไหนอะ่ะ ก็อายุต่ำกว่า5ปีก็คือห้ามใช้นะคะ ส่วนก็ใช้มาแล้วอะ ตอน นี้ก็คือใช้มา3วันแล้วนะ แล้วมันดีขึ้นจริง ตอนแรกอะ มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะทุกคน แล้วซนก็คิดอยู่ว่าทำยังไงดีมันใหญ่ขึ้น ถ้าเกิดว่า เขาบอกว่าอะไร ประมาณว่า ผู้ใหญ่อายุมากกว่า 15 ปีขึ้นไป หรือว่าเด็กที่อายุ 5 ขวบขึ้นไปอะเนาะ ครั้งละ1แผ่นเนาะ แล้วก็1วันก็ใช้2ครั้ง เดี๋ยวให้ทุกคนดูพอเราแกะออกมาใช่ปะมันจะเป็นอย่างนี้ดูมีความสะอาดขั้นสุด แต่แดนเป็นสีชมพู ที่สำคัญคือสีชมพูค่ะ ไม่ใช่ <laughs> ฟุกนะ คือมันฟุกของมันเองอะมันเป็นสีชมพูที่ซนชอบพอดี แล้วด้านหลังมันเป็นสีขาวเห็นไหม เขาบอกให้เอาสีขาวเนี่ยมาแปะ เราก็จะแบะปากให้เราดูเลยนะคะ มันเล็กลงทุกคน เห็นไหม เห็นนะเห็นนะเห็นนะ ตรงเนี้ยมันเล็กลง ตอนแรกมันใหญ่ ตอนแรกอะมันก็เล็กแหละ แล้วทีเนี้ยซนก็แบบเดี๋ยวมันก็หายของมันละมั้ง ก็เลยช่างมันช่างมัน แล้วมันโดนเขี้ยวพอดีฟันซนเก๋ใช่ไหมแล้วโดนเขี้ยวพอดีอะ เคี้ยวข้าวเคี้ยวอะไร เขี้ยวก็ชนชนชน แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ทิ้งไว้2วันนี่คือแบบใหญ่เลยนะ ประมาณ 3-4 มิลอะ แล้วเราก็อดทนไง เราก็เลยไปซื้อยามาแปะ พอแปะ3วันนะคะ ก็ครั้งละ วันละ2ครั้งเนาะ ก็แปะตอนนอนเลย เพราะว่าพอมันแปะแล้วอะค่ะ มันจะเหนียว มันจะละลาย แล้วมันก็ติดปาก เราสามารถกินมันเข้าไปได้นะ คือเราก็แปะไว้อย่างนั้น แล้วเราก็ไม่พูดกับใครนะทุกคน ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะ มันน่าจะหายไปของมันเองอะ แล้วมันเหนียวติดฟันด้วยทุกคน คือแบบมันแปะตรงไหนมันก็ติดอยู่ตรงนั้นนะ เหมือนมันเคลือบไว้ใช่ปะ แล้วโซนก็พูดอะไรมากไม่ได้ พอพูดเสร็จแล้วแบบมันก็ติดอย่างเงี้ย เหมือนมีกาวติดปากอยู่ แต่เวลากินข้าวก็คือหายเจ็บเลย มันดีมากทุกคน อยากจะบอกนะโซนจะแปะแล้วนะ ถ้าโซนแปะแล้วก็คือจะพูดลำบากนะ นี่ แปะเข้าไปสีขาว ตึดึนแล้วเขาก็บอกให้นวดนวดนะคะ นวดนวด เดี๋ยวพอมันโดนน้ำลายเราเนี่ย มันก็จะติดของมันเองนะคะ ไปละ แค่นั้นแหละ แล้วเราก็รอเวลา ทางที่ดีก็คือให้มันติดแต่แถวเหงือกอะมันจะได้ไม่ต้องโดนฟัน เวลาเราพูดอะไรเงี้ยมันติดฟันไปหมดเลย เนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางนะคะ ในระหว่างที่ออกเดินทางเราก็ไม่ต้องคุยกับใครใช่ไหม ก็นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็เคลือบของมันเอง แค่นี้แหละค่ะ จบเป็นรีวิวที่ดีมาก สนใจติดต่อได้นะคะ <laughs> ขายของเฉย โอเคจ้า ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะ มีหลายยี่ห้อแหละ แต่ซุนก็เพิ่งเคยมาลองยี่ห้อนี้ก็รู้สึกว่ามันหายเร็วดีนะ เราทรมานอยู่ประมาณ 5-6 วันเกือบอาทิตย์อะคิดอยู่มันน่าจะเล็กลงปรากฏใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพอแปะ 3 วันมันเล็กลงจริง แล้วเวลากินอะไรก็ไม่แสบไม่เจ็บ เลิศ โอเคค่ะ ไปค่ะ ไปตำ ไปตอนนี้ ไป